โซเมโอกะโอ้ยลูกเตะสุดยอดมากเลย
นี่แหละ นี่แหละลูกเตะของฉัน
เอนโด ฉันว่า ฉันจะเล่น
ฮะ เฮ้ยโกเอ็นจี ตอนมังกรออกมาแล้ว ต่อจากนี้โกเอ็นจิก็เป็นสมาชิกชมรมฟุตบอลไรมงแล้ว และรักกันเอาไว้นะทุกคน
โกเอนจิชูยะ
คุณโกเอนจิมาอยู่กับพวกเรา
แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
เดี๋ยวก่อนมีธุระอะไรกับหมอนั่นอีกแล้วโรงเรียนไรมงก็มีลูกเตะไม้ตายของฉันแล้วนี่
โซเมโอกะ
อ้าวเป็นอะไรไปอะโซเมโอกะ สไตรเกอร์ของไรโมนะมีตั้งสองคนนะ ไม่จำเป็นต้องรับบทหนักเอาไว้คนเดียวหรอกนะ
สไตรเกอร์มีแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว
ยึดติดกับเรื่องไร้สาระเหลือเกินนะ
ฮะเฮ้ยเราไร้สาระเหรอเฮ้ย
ทุกคนอยู่หรือเปล่า
ดูนี่กันสิคะ
จิ
อ๋อนี่มัน การแข่งของโรงเรียนโอคารุโตะค่ะ
หามาได้ยังไง
<laughs> ใช้เครือข่ายข้อมูลของชมรมหนังสือพิมพ์ค่ะ ถ้าเป็นฉันแล้วก็เรื่องแค่นี้ยิบยิบเลยล่ะค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย manager แบบนี้ก็ศึกษาทีมโอคารุโตะได้แล้วฮะฮะนี่มัน
ทำไมพวกนั้นไม่ขยับเลย
บางทีคงขยับไม่ได้อะค่ะจากคำล่ำลือที่บอกว่าโอคารุโตะใช้คำสาป
ฮะ คำสาปเหรอ
ครับ ในที่สุดวันนี้ก็ได้มาถึงแล้ว การแข่งระหว่างโรงเรียนไรมงและโรงเรียนโอคารุโตะหลังจากที่โรงเรียนไรมงของเราแสดงความกล้าในการแข่งกับเทโคคุทำให้ผู้ชมมากมายหลั่งไหลกันมาไรมงอีเลฟเว่นนั้นวันนี้จะให้เราได้เห็นการแข่งแบบไหนกันแน่โดยจะมีผมคาคุมะเคตะชมรมหมากรุกเป็นผู้บรรยายสดครับ
เฮ้ โกเอ็นจิเข้าชมรมเป็นทางการแล้วเหรอ
หืม อ๋อโย ถ้าเกิดว่าพวกเราชนะการแข่งจริงทางโรงเรียนจะจ่ายค่าสมัครฟุตบอลฟรอนเทียร์ให้แน่ใช่ไหมฮะ
ก็ตามสัญญาแหละนะ แต่ก็ อย่าลืมล่ะว่าถ้าแพ้ก็ต้องยุบชมรมน่ะ
ฉันไม่มีทางแพ้เด็ดขาด
มาแล้วล่ะเอนโด
ฮะ
สยองขวัญ
นายก็ไม่น้อยหน้าหรอก
เอาแล้วนะไปกันเถอะ
กัปตัน ผมไปห้องน้ำได้ไหมครับ
เอออีกแล้วเหรอ
ปวดมากๆ
ผมโค้ชทีมโอคารุโตะจิคิรุไฮโตะครับ วันนี้ต้องขอรบกวนด้วยนะครับ
เออทางผมก็เช่นกันครับ
เธอคือโกเอนจิคุงสินะ ลูกเตะตอนแข่งกับเทโคคุน่ะ ฉันได้เห็นแล้วละ แหมมันช่างวิเศษมากๆเลยล่ะ วันนี้ต้องออมมือให้หน่อยก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คู่ต่อสู้ของพวกคุณไม่ใช่แค่โกเอนจิพวกเราทุกคนต่างหากล่ะ
หา น่าขำจริงๆ พวกเราน่ะ อยากแข่งกับโกเอนจิคุงที่ได้ยื่นเรื่องมาซ้อมแข่งด้วยนะ ไม่ได้สนใจทีมกระจอกอย่างไรมงเลยสักติ๊ดเดียวอะ
อะไรนะ
พอเถอะนะโซเมโอกะ
พยายามอย่าเป็นตัวถ่วงโกเอนจิคุงก็แล้วกันนะ
ว่ากันขนาดนี้เลยเหรอ
แสดงให้เห็นเลยโซเมโอกะ ลูกเตะไม้ตายของนายน่ะ
ได้
การแข่งจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไรมงอีเลฟเว่นเตรียมสุดยอดกองทัพ โดยมีโกเอนจิชูยะมาเสริมนะครับ ส่วนทางโอคารุโตะเองก็มีกัปตันยูโคคุเป็นหลัก และบุระโดะเบอร์ สิบเอ็ด กับซึกิมุระเบอร์ สิบ แม่เรียกได้ว่าเป็นกองบุกที่แข็งแกร่งไม่เบาเลยล่ะครับ เอาละครับการแข่งจะเป็นแบบไหน เริ่มเขี่ยบอลแล้วล่ะครับ
สู้เต็มที่เลยนะพวกเรา
โอ้ อืม เฮ้ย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 
หน่อยไม่ให้ผ่านไปได้หรอก ก็เอาด้วย
อะไรกัน
มาเลย
ต้องเจอนี่ ลูกเตะมายา เฮ้ยเจ้า
ได้เลยหัดเทโบ โย
อะไรอ่ะ
โอ้โห ผู้รักษาประตูเอนโดรับลูกเตะของซึกิมุระไว้ได้อย่างงดงาม
เยี่ยมมากๆเลยเอนโด
นิดหน่อยนิดหน่อย ทุกคนตั้งสติแล้วก็ลุยต่อ
อะครับ เอาล่ะทุกคนขึ้นบุก โชริน
ครับ คุณโกเอจิ
นี่โชริน เอาละ นี่เอาละนะ ไปดูกันแล้วกัน ลูกเตะไม้ตายของฉันมังกรพยาม
เข้าไปแล้วครับลูกเตะระเบิดของโซเมโอกะ
อะไรกันน่ะ
มังกรขย้ำเหรอ
นั่นคือชื่อลูกเตะสินะ
สำเร็จแล้วทำได้แล้วนะโซเมโอกะพวกเราน่ะขึ้นนำไปก่อนแล้ว
และตอนนี้ไรมงได้แต้มแรกไปแล้วครับ
ลูกเตะน่าสุดยอดมากเลยนะคะ
มังกรขย้ำเหรอ
ช่างวิเศษจริงๆเลยเสร็จการตั้งชื่อของผมอ่ะอย่า
อ้าวนายเป็นคนตั้งเหรอ
ทีมนั้นน่ะไม่เท่าไหร่หรอกว่ามา
พวกเรากลัวเกินเหตุกันไปเองแหละ
เอาละลุยบุกเข้าไปเลย
เสร็จฉันไอ้ เฮ้ยจะไม่เอากะไปเลย
มังกรขยำ
ลูกเตะนี่ไม่มีในข้อมูลของไรมงเลยนี่นะ
ชัยโยชัยโยชัยโยเอนโด แบบนี้ชนะแน่ๆ
ฮะ
เกินคาดมากที่มีสไตรเกอร์แบบนั้นนอกจากโกเอ็นจิคุงด้วยเจ้าพวกไรมง ปลาซิปลาสร้อยอย่างแกน่ะทำอวดดีได้ไม่นานหรอก
เริ่มแล้วเหรอ
พวกแก ทำให้พวกมันได้เห็นนรกซะ มาเลยมาเลยมาเลยโทมาเลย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 โทมาเลย
เขาทำอะไรอ่ะ
เหมือนกำลังไล่เวทมนต์อะไรอยู่เลยมากันแล้ว
อ๋อเอ้ย
เฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยมากันแล้วโชรินเบอร์เก้าส่วนแม็กไปประกบเบอร์สิบเอ็ดไว้ครับ พวกนายทำอะไรกันอยู่อ่ะ อ๋อ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ทุกคนตั้งสติแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวไว้นะ
เปล่าประโยชน์ตรึงวิญญาณ
มาเลยมาเลยโทมาเลย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย ขยับไม่ได้แล้ว
นี่แหละคือตรึงวิญญาณ ลูกเตะมายา
อุ้ย
และแล้วลูกเตะของยูคาคุเข้าไปแล้วครับสองต่อหนึ่งโอคารุโตะทำแต้มตามมาแล้ว
ตรึงวิญญาณอย่างนั้นเหรอ
เมื่อกี้นี้มันอะไรกันแน่
ถ้าได้บอลมาก็เอาแต้มคืนได้
เดี๋ยวก่อนเซเมโอกะพวกนั้นไม่แปลกๆอยู่นะอ่านการเคลื่อนไหวก่อน โถ่เอ้ย
ต้องทะลวงเข้าไปอีก มังกรขยำ จะบ้าแล้ว
เมื่อกี้นี้มันอะไรกันเนี่ย
คือโยกย้ายอากาศ จะลูกเตะหรือท่าไหนก็ไร้ผล
ทีมโอคารุโตะได้จังหวะเอาคืนแล้วล่ะครับตอนนี้บอลไปยังยูคาคุที่แดนหน้าบุกโต้กลับแล้วครับ
แย่แล้วทุกคนกลับแล้วเปล่าประโยชน์พวกแกโดนคำสาปของพวกฉันไปแล้ว เรื่องวิญญาณ
มาเลยมาเลยโทมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโถ่เฮ้ยคำสาปนั่นเหรอต้มตุ๋นสิ้นดี
แน่ใจเหรอตรึงวิญญาณ
มาเลยมาเลยโทมาเลย
เฮ้ย